พาผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเซ็นสัญญากันไปเรื่องของการสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับล่าสุดนั้นทางด้านของคณะรัฐมนตรีเห็นชอบออกทางด้านของกฎหมายในการกำหนดเขตที่ดินที่จะมีการเวนคืนนะครับเพื่อดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนั่นเองนะครับ ทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบครับสำหรับการที่จะร่างตัวพระราชกำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนเพื่อดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงเพื่อเป็นการเชื่อม3สนามบินโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยรฟท.ครับก็จะเริ่มสำรวจที่ดินและก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆภายใน 60 วันหลังจากที่พระราชกำหนดนี้มีผลบังคับใช้ครับก่อนที่จะดำเนินการเรื่องการเวนคืนที่ดินและก็จ่ายเงินค่าชดเชยให้กับคนที่ถูกเวนคืนต่อไปสำหรับตัวพระราชกำหนดนี้ได้ผ่านการตรวจการพิจารณาจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเขตที่ดินที่จะเวนคืนเนี่ยก็จะมีหลายพื้นที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บางส่วนในท้องที่เขตลาดกระบังกรุงเทพอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรารวมไปถึงอำเภอเมืองชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาอำเภอบางละมุงอำเภอสัตหีบแล้วก็อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเป็นต้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเป็นการก่อสร้างย่านสถานีทางเข้าออกสถานีทางรถไฟแล้วก็ดำเนินกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อกิจการรถไฟเป็นต้นซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางด้านของคุณวรุษมาลารักษาการผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่ก็บอกว่าถ้าหากว่าตัวร่างพระราชกำหนดนี้ได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินนะครับก็มีผลบังคับใช้เนี่ยทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่มีการเวนคืนทันทีเลยนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มสำรวจได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับในขณะเดียวกันการรถไฟเนี่ยนะครับก็จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ตามแนวก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่บางส่วนนั้นถูกบุกรุกไปนะครับเบื้องต้นก็มีบ้านเรือนที่บุกรุกนะครับประมาณสัก500หลังคาเรือนนะครับรายงานก็ยังบอกเพิ่มเติมว่าการเวนคืนที่ดินเพื่อเป็นการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงครั้งนี้ทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเวนคืนที่ดินเพื่อก่อสร้างย่านสถานีรวมไปถึงทางออกสถานีนะครับแล้วก็ทางรถไฟเป็นจำนวนทั้งสิ้น850ไร่นะครับแล้วก็มีการรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้าง245หลังส่วนงบในการเวนคืนที่ดินนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 3,570 ล้านบาทส่วนปีหน้าปีงบประมาณ 2563 นะครับรัฐบาลเองก็จัดสรรงบประมาณเพื่อเป็นการเวนคืนที่ดินแล้วก็รื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างที่จังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ที่ประมาณสัก423 ล้านบาทก็จะเห็นความพยายามนะครับจากภาครัฐนะครับในการที่จะเอื้อทำให้เรื่องของการก่อสร้างในโครงการเมกะโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จให้ได้